กองการเจ้าหน้าที่และผู้
ครับขอเรียน ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านประธาน
ปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา โย วิวาจัน พโลโค โยโกภวสาภิติโยวิวาชันอาลา ยัญญโค ทาขินา นาสาคามิสุปฏิทิตาติภะเร โสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลา
นะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสั มพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
เสวนาจะ
สาม ท่านวิรัช มนัสนุพงศ์ รองปลัดกรุงเทพมหานคร
โอ ทิยาโม เรสกยานังนันทิวัน เทวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังอปลาจิตปาลังเกสีเสวตวิโภทเวอภิเสเก ภวุทานังอาคาปโตปโมตติสุนา สวังคลังสุปาปา เกนังปะทาเกนังปะโท ปะนิทิเตวะทาเกนาวะทาเกนา นลปานตาเทวตาคิเนสัพเพพุทธา
ตรีสัตยกุลนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ครับเป็นผู้แทนคุณครูมอบ
ครับขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงได้ครับ เพื่อเรา ครับ อยากเก็บภาพแห่งความประทับใจก่อนนะครับ
จึงเป็น นักสร้างผ ใหญ่ สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคน เก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัว ของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มา บูชา ครู
ทุกคำบนว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินไป ร้อยเหนื่อยพันหนักแต่ รักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคุณครูใต้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครูแสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังสอนเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจสง่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เพื่อท้อแล้วแกร่ง เพียงกายสุดแรงที่มี พ่อคุณแม่คุณคนดี ยังคือคนดีศิษย์แรง
มีวัตถุประสงค์เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ และแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูและบุคลาจารย์ เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของกรุงเทพมหานคร กิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยพิธีทำบุญเพื่อ
หมออยากให้คุณครูทุกคน ได้ภูมิใจในความเป็นครู เมื่อเช้า ท่านเจ้าคุณราช องค์ประธานในพิธีสงฆ์ ได้พูดถึง ครูคนแรก พูดถึง ครูที่ให้ความรู้ ซึ่งเป็นเหตุที่มาของวันครูในวันนี้ สำหรับหมอนั้น หมอยังมีครูอีกหลาย อีกหลาย อีกหลายท่านค่ะ ก่อนจะมาเป็นแพทย์ หมอมีครูที่เรียกว่าอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่คือ ร่าง ที่เอามา ศึกษาเพื่อให้รู้จริงๆว่าการที่จะเป็นแพทย์นั้น อนาโตมีเป็นยังไง ต้องผ่าต้องชำแหละ ให้รู้ตั้งแต่จุดเริ่ม จากผิวหนังข้างนอก เห็นกล้ามเนื้อข้างใน ยึดตรงไหนของกระดูก กะโหลกศีรษะมีสมอง สมองผ่าแล้วเป็นยังไง ถึงครูบางคนจะไม่มีลูกนะคะ แต่หมออยากเรียนว่าดูแลลูกคนอื่นนั้นยากกว่าดูแลลูกของตัวเอง ความยิ่งใหญ่ของครู จึงเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้ตระหนัก ถึง คุณค่าความสำคัญ ของครูที่สร้างเรามา วันนี้ หมออยากเชิญชวนให้ทุกท่าน มาร่วมรำลึกพระคุณบูรพาจารย์ ร่วมกันทุกท่านมีครู ทุกท่านมีคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นครูคนแรก และ เรายังมีครูอีกท่านหนึ่งสำหรับหมอครูทางด้านจิตใจก็คือ พระพุทธองค์ที่ทรงสอนให้มีข้อธรรมให้มาปฏิบัติตัวปฏิบัติตน ให้เป็นคนให้เป็นข้าราชการที่ดี ท่านผู้ว่า ให้คำขวัญวันครูนะคะ ตามที่ปรากฏอยู่ ครู คือผู้สร้างอนาคตเมือง เพราะเมืองแห่งนี้ จะพัฒนา และเติบโตไปได้เพราะคน หมออยากให้คุณครู ได้ภูมิใจว่าครูกำลังสร้างคนให้เป็นมนุษย์ ให้เป็น บุคคลที่จะ มีกำลังเป็นกำลังสำคัญที่จะสร้างกรุงเทพมหานครและส่วนอื่นๆของสังคมและประเทศชาติแห่งนี้ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นต่อไป ในวันนี้ ไม่มีอะไรจะกล่าวไปมากกว่า ขอขอบพระคุณนะคะ แล้วก็ขอชื่นชมคุณครูทุกคนด้วยจิตใจ ด้วยความรู้สึกจริงๆ ขอขอบพระคุณที่ท่านได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ สติปัญญาในการสอนสั่งเด็ก ดูแลลูกศิษย์ทุกคน ท่านคือผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ หมอขอเป็นตัวแทนของผู้บริหารกรุงเทพมหานคร อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนะคะ พร้อมทั้งขออัญเชิญพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โปรดดลบันดาลให้ครูทุกท่านจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีพลังใจที่เข้มแข็ง ที่จะสร้างสรรค์อนาคตที่ดีให้กับเยาวชนของเราต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควร ดิฉันขอเปิดงานรำลึกพระคุณบูรพาจารย์ หรืองานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณแพทย์หญิงวันทนีย์ วัฒนะท่านปลัดกรุงเทพมหานปลัดกรุงเทพมหานครนะคะ ได้จุดเทียนเอกเพื่อรำลึกพระคุณบูรพาจารย์เนื่องในโอกาสงานวันครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ปาเจ รา จาริยา โหนติ คุณุต ตารานุสาสกา ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่กล้าในสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี
นางสาวนกันทองศิลป์ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานนิเทศ การวิจัยและประเมินผล นางบุปผาเจือจุน ศึกษานิเทศชำนาญการ หน่วยศึกษานิเทศ นางสาวมีนากฤษไกรวัน ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ หน่วยศึกษานิเทศ สำนักพัฒนาสังคม นางสาวเมธิยาอ่อนเกต ครูชำนาญการ โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร คลองเตย นางสาวณสิตา ณ นคร ครูชำนาญการ โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร กาญจนสิงหาสอุปถัมภ์ สำนักงานเขตบางเขน นางสายทอง ตรีสัตยกุล ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ สำนักงานเขตราษฎร์บูรณะ นายพิรมศักดิ์ กิจพัฒนาสมบัติ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนวัดบางประกอบ สำนักงานเขตหนองแขม นายยันยง สุขเกษม ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนวัดอุดมรังสี สำนักงานเขตคลองสาน นายภารุวัฒน์ ศิรสกร ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดเสวตฉัตร สำนักงานเขตจตุจักร นางสดใส ศรีสวัสดิ์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนมัธยมประชานิเวศ สำนักงานเขตดอนเมือง นางกชกรอุดมพงศ์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพหลโยธิน สำนักงานเขต